พอ6 โมงเย็นปุ๊บแกก็มาทำกับข้าวทำอะไรกันพอมืดขึ้นมาหน่อยแกบอกว่าหลังคาบ้านพักเนี่ยมันมีเสียงเหมือนกิ่งไผ่ที่มันถูหลังคาไปไปมาๆค่ะแต่เขาก็เดินไปค่ะแล้วก็ไปเปิดประตูมันมีผู้หญิงคนหนึ่งผมเขาร่วงบริเวณตาเขาไม่มีเปลือกตาค่ะจมูกไม่มีเพราะถูกเฉือนออกไปแล้วก็ริมฝีปากที่หายไปทำให้บริเวณที่เป็นปากเนี่ยสามารถมองเห็นฟันเรียงไปจนถึงด้านในเลยค่ะ
โอ้
ตลอดเวลาที่มีการทำพิธีกรรมค่ะข้างนอกโบสถ์มีเสียงอะไรสักอย่างกำลังไต่อยู่ตามหน้าต่างกำแพงโบสถ์ค่ะ
โอ้โฮไต่โบสถ์
ตรงหน้าต่างบ้างหนักสุดคือลามขึ้นไปบนหลังคาค่ะไอเสียงกัดฟันแก๊ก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 นี่แหละเป็นตัวบ่งบอกว่าไอ้ที่มาคือผู้หญิงหัวล้านคนนั้นแน่ๆมันมีเสียงคลานอยู่ตรงข้างล่างค่ะพร้อมกับกำลังขึ้นบันไดมา
โอ้โฮ